เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งในวันนี้คุณทีโมบายถามว่ามีวิธีสมัครไหมคะ จริงๆแล้วสามารถสมัครได้ผ่านทาง Twitter ตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาใน Linktree หรือคุณจะเลือกจริงๆแล้วใน Linktree มันอาจจะเข้าไม่ได้นะครับในบางกรณีตรงที่ว่าผมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เข้าใน Twitter นะครับมันก็เลยแบบกดไปมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาให้คุณโหลดนะ คุณก็สามารถถ้าคุณใช้ระบบ Android คุณก็สามารถโหลดได้ผ่าน Google Play นะครับกดพิมพ์ วี วี ไปแล้วก็ดู Ecomi นะครับผม ดูดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น iOS ก็กด iOS เข้าไปกดพิมพ์ วี วี เหมือนกันครับผมก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ วิธีการสมัครไม่มีปัญหาอะไรเลยสมัครปกติธรรมดาครับ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับเออไม่ใช่ดิใส่ชื่อใส่อีเมลนะครับใส่รหัสผ่านแค่นั้นเองครับผมจบแล้วครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยาก คือผมไม่ได้ทำให้ดูตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้เปิด BlueStacks นะครับผมก็อาจจะอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบเต็มร้อยนะครับผมแต่คิดว่าในสิ่งที่ผมอธิบายไปน่าจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับผม ถามตอบนิดหน่อยนะครับ เงื่อนไขคืออะไรครับ เก็บกี่อันอ้อครับบอกไปแล้วครับ เก็บกี่อันก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็แต่แล้วแต่เราแล้วก็มันสุ่มจากคนที่มิ้นหนึ่งคนนะครับผมมันก็มีประมาณ สี่สิบอันเก็บไปเลย เขาถามครับแอดผมเปลี่ยนมือถือใหม่แล้วย้าย Binance ไปยังเครื่องใหม่อ่าฮะแล้วผมจะขายเหรียญใน พี ทู พี แล้วทำไมกดเข้าไปในร้านค้าไม่ได้ครับ และผมต้องทำยังไงบ้างครับแอดขอบคุณครับ เออ เชียแม่ง ผมแม่งไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยน โทรศัพท์ใหม่ด้วย <laughs> จะบอกว่ากูยากจนก็ไม่ใช่ กูใช้โทรศัพท์เดิมมาหลายปีแล้ว เออ มันมีวิธีการอยู่ก็คือว่าปกติอ่ะการย้ายย้าย Binance ไปเครื่องใหม่เนี่ย มันไม่น่ามีปัญหาในการขายเหรียญใน พี ทู พี คือต้องบอกก่อนว่า เรา ในความเป็นจริงเนี่ย ไม่ว่าจะใช้เครื่องไหนก็ตามนะครับผม ถ้าเราขาย พี ทู พี อยู่แล้ว พี ทู พี อยู่แล้วนะครับ พี ทู พี คือคนต่อคนนะครับ personal uh, to personal นะครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการย้ายเครื่อง คือเราย้ายเครื่องไหนก็ได้นะครับผม แต่เราต้องมีรหัสที่ถูกต้องที่เข้าไปนะครับผม หรือบางคนอาจจะเป็น Google Authentication นะครับ บางคนอาจจะเป็นเลขรหัสหกหลักของโทรศัพท์มือถือนะครับผม ผมก็เลยคิดว่า แต่ทำไมกดเข้าไปในร้านค้าไม่ได้ครับ และผมต้องทำยังไงบ้างครับแอด อันนี้แหละคือประเด็นสำคัญ คือผมไม่เห็นรูปมันว่ะคือคุณบริการกินเที่ยวตลอดคุณช่วยส่งรูปมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมผมอยากรู้ว่ารูปเป็นยังไงครับ บางทีอาจจะเป็นปัญหาตรงที่ระบบไม่รองรับเป็นไปได้ครับผมระบบโทรศัพท์ไม่รองรับ หรืออาจจะมีปัญหาในการย้ายเครื่องในระยะเวลาแบบ อ่า มันจะมีระยะเวลาในการเข้าถึงของ ช่วงช่วงต้นของ พี ทู พี ก็คือ เอ่อ ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณครึ่ง ไม่แน่ใจว่าครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าที่มันจะมี rate เวลาก่อนที่จะเข้าที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ครับผมอันนี้ก็ต้องดูว่าอาจจะเป็นปัญหาตรงส่วนไหนสักส่วนนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมตอบได้ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะผมยังไม่เห็นรูปมันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยใช้มาผมใช้โทรศัพท์มือถือในการ ไม่ได้ย้ายเครื่องนะผม ผมใช้ Binance นะครับผมสองเครื่องนะครับบางเครื่องหนึ่งก็สามารถกดเข้าได้โดยใช้รหัส อีกเครื่องนึงก็ใช้รหัสได้ถ้าผมไม่ได้ใช้เครื่องไหนนะครับผมก็สามารถล็อกได้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ในเรื่องการขายเหรียญ พี ทู พี น่าจะเป็นระยะเวลาในการเข้าถึงมากกว่านะครับผมน่าจะตอบได้เคลียร์พอสมควรนะครับผม ก็ถ้า ตอบไม่เคลียร์ยังไงก็ต้องมาว่ากันไปนะครับผม อันนี้ไม่รู้จริง ว่า ตอบได้ตรงหรือเปล่านะ น่าสนใจมากครับถ้าเกิดขายด้วยเหรียญครับจะดีมากเลยรอค่ะผมก็สนใจนะครับผมคุณมาดาม ทูน อ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้คือค่อนข้างน่าสนใจใน Bitkub เพราะว่าการรวมกับ The Monk นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็น expert มากด้านเกี่ยวกับ กราฟิกนะครับผมของระดับโลกใช้คำว่าระดับโลกนะไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะระดับโลกเลยนะครับผมผมเลยค่อนข้างคาดหวังกับ Metaverse ของ Bitkub มากเป็นพิเศษนะครับผมถ้าไม่ดีก็จะด่าแล้วก็ถุยน้ำลายหน้าสำนักงานเขานะครับ ขอถามหน่อยครับถ้าเราเปิดบัญชีแล้วเปิดบัญชีใหม่โดยใช้ข้อมูลเก่าได้ไหมครับอันนี้เหมือนมีคนเคยทดสอบใช้นะครับผมแต่ผมไม่ชัวร์ว่า มันมีปัญหาประมาณไหนนะครับผม คืออันเนี้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ผมไม่ชัวร์จริงเพราะว่ามันอาจจะมีข้อมูลที่ถูกบันทึกซ้อนไว้อยู่นะครับผมอันนี้เลยไม่กล้าตอบผมไม่เคยลองจริงนะครับผม อันไหนไม่รู้คือไม่รู้จริงนะครับแล้วก็บางอันก็ไม่ได้ทดลองอ่ะเพราะว่าเผื่อผมทดลองมันไม่ตรงกับที่คุณใช้ก็เลยอาจจะอะไรนี่แล้วผมก็ไม่กล้าลบตัวผมด้วยเพราะว่าผมใช้มานานสักพักแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe มีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับผมสวัสดีครับ